สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 ใบนี้เป็นแนวทางของแอดอุทัย 2 ตัวบนชุดเต็มครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มี 37 38 39 57 58 59 67 68 แล้วก็ 69 ครับ แนวทางของแอดอุทัยครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดไผ่มหาหิงล่าง 2 สูตรตรงๆครับ ตรงนี้จะมีข้อมูลอยู่ทั้งหมด 9 ชุดครับ 05 07 03 35 37 33 65 67 แล้วก็ 63 ตรงนี้อาจารย์บอกว่าชนอยู่ทั้งหมด 5 ชุดนะครับ ก็มี 07 35 37 63 แล้วก็ 67 ครับ ชุดที่ชนคุณผู้ชมตรงนี้ ด้านล่างครับอาจารย์บอกว่าระวัง 6 มา 9 แนวทางของแอดไผ่มหาหิงครับล่าง 2 สูตรตรงๆ ต่อมาครับบ้านไผ่เมืองพ้นวันที่อยู่ด้านบนครับ 1/4/65 เลขชุดแถวฝั่งทางซ้ายก็มี 02 12 42 แล้วก็ 52 03 13 43 แล้วก็ 53 ครับ บ้านไผ่เมืองพลถ้าจำไม่ผิดงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้ครับ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดละเด่นครับ 2 ตัวบนของอาจารย์ที่ให้มาก็มีอยู่ทั้งหมด 9 ชุดครับ 73 74 75 83 84 85 แล้วก็ 93 94 95 ครับ แนวทาง 2 ตัวบนของอาจารย์ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดกฤษดาครับวิ่งหาความสำเร็จ 2 ตัวบนล่างของอาจารย์ ผมลงให้ แนวทางของอาจารย์เข้ามาประมาณ 4 งวดติดแล้วนะครับ ขอ อนุญาตนำสถิติงวดเก่ามาให้ท่านผู้ชมได้ชมงวดล่าสุดเนาะ งวดล่าสุดของอาจารย์เข้า 76 นะครับทุกท่าน 76 งวดใหม่ก็ใบนี้ครับ 1/4/65 ขออนุญาตขยายนะครับจัดไปครับทุกท่าน แนวทางของแอดกฤษดาวิ่งหาความสำเร็จ นำไปตัดนำไปดึงตัวเด่นกันดูครับเข้ามาแล้วประมาณ4งวดติด ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดประเสริฐครับอาจารย์จะมีแนวทาง มาดังนี้ครับรัฐบาลไทยงวดนี้ ผมว่ามี6ครับกับมี5มี6ก็จะมี6 7นะครับมาเป็นแนวทางมี5ก็จะมี5 8นะครับ ปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์เข้า6 7นี่คือแนวทางงวดเก่านะครับของอาจารย์เข้าอยู่เนาะ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือครับ อาจารย์บอกว่าผมว่ามีเลข7ครับถ้า7มาก็มี7 1อยู่ตรงนี้ครับทุกท่าน พื้นสีดำตรงนี้ถ้า6มาครับมี6 9วันที่อยู่ตรงนี้ครับ 1/4/65 ตามนี้ครับแนวทางแอดประเสริฐ ถ้า7มามี71ถ้า6มามี69 69นี่ติด2ดาวเลยนะครับทุกท่านครับ ตรงนี้จัดไปครับ FC ของอาจารย์ ต่อมาครับเป็นแนวทางของอาจารย์เสือสั่งฟ้าเป็นชุดเน้นครับ ชุด3ตัวอยู่ด้านบน2ชุดนะครับมี827กับ627 2ตัวก็มี27นะครับที่เด่น อีก2ชุดก็มี37กับ47ครับทุกท่าน แนวทางของเสือสั่งฟ้าครับชุดเน้น ใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์สมม่อนจิโร่สถิติของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลยครับ เท่าที่ผมสังเกตดู ของอาจารย์ เฉียดไปเฉียดมานะครับแต่ที่เข้าประจำก็เห็นจะเป็นข้อมูลวิ่งบนของอาจารย์ครับ3งวดหลังสุดเลขวิ่งของอาจารย์เข้านะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ วิ่ง4กับ7เข้า7ครับ ข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์เฉียดไปตัวเดียวของอาจารย์มี874กับ578เข้า2ตัว78ครับเป็นคู่โต๊ด งวดเก่าก็จะประมาณนี้งวดใหม่คือใบนี้ครับทุกท่าน1 เมษายน 65อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนมาที่9กับ6ครับทุกท่าน9กับ6เลขพวงของอาจารย์ก็2 5 6 7 9 2 5 6 7 9 2ตัวบนของอาจารย์มี96 95 92แล้วก็97ครับ ข้อมูล3ตัวชุดเน้นของอาจารย์มี296ชุดรอง596ชุดกัน2ชุดครับ796กับ792 ข้อมูลล่างอาจารย์บอกว่าวิ่งล่าง9กับ2ครับชุดเน้น1 2ชุดรอง1 9ชุดกัน98และ28ครับ แนวทางของอาจารย์สมม่อนชิโร่ครับหรือว่างวดนี้ จะมาครับขอให้เข้าตรงๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับอาจารย์เฉียดมาหลายงวดแล้วเนาะ ถัดมาครับเป็นแนวทางของอาจารย์เอทัศครับบนเต็งโต๊ด ข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์มี503 583แล้วก็486ครับ503 583 486 2ตัวก็0383แล้วก็86ล่างชุดเดียวครับ56งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดข้อมูลของอาจารย์หลุดนะครับแต่ว่าชุด3ตัวของอาจารย์มีมา2ตัวนะครับหลุดไปตัวหนึ่ง งวดใหม่ก็ใบนี้ครับ ต่อมาเป็นแนวทางลอตเตอรี่ของป้าม่วงนะครับทุกท่านมาดูกันว่าป้าม่วง ซื้อเลขอะไร ขออนุญาตขยายครับ ลอตเตอรี่ป้าม่วงก็มีอยู่3ใบนะครับใบแรก68ครับ2ตัวท้ายใบที่288ใบที่3ก็88ครับ จัดไปครับทุกท่านถ้า3ตัวก็468 088แล้วก็688 8มาแรงนะครับแนวทางลอตเตอรี่ป้าม่วงครับ FC ของป้าม่วง มารับข้อมูลนี้ไปครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ถัดมาครับเป็นแนวทางของเจ้ฟองเบียร์ งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งของอาจารย์เข้า8ครับทุกท่านไปอยู่หลักร้อยบนส่วนเลขชุดของอาจารย์หลุดไปนะครับ งวดใหม่ครับ 1/4/65 อาจารย์ให้เด่น3มานะครับเด่น3เลขชุด2ตัวก็38 39 34เม็ดเดียว35ชุด3ตัว134เจ๊ฟองเบียร์ครับ ขออนุญาตขยายให้ชมนะครับทุกท่าน จัดไปครับ วันที่อยู่ด้านบนเนาะ ไปต่อถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยครับ 1/4/65 ใบนี้ครับมี39ด้านบน7869แล้วก็68เน้นๆตัวสีแดงกันเลยทีเดียวเชียว58กับ89เบิ้ล88ครับ อีกใบหนึ่งของนางฟ้าน้อยก็จะเป็นชุดนี้ครับทุกท่าน วิ่งบน6กับ8อาจารย์ว่างั้น ตรงนี้มี 63 65 85โอ้ขอไปครับ58แล้วก็62นะครับ เน้นหนักๆก็อยู่ในส่วนตรงนี้คุณผู้ชม ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งนะครับจัดไปครับ เน้นหนักๆก็มี1861แล้วก็618ครับ ระวังเบิ้ลก็6688ด้านล่างก็จะเป็นชุด3ตัวอีก4ชุดครับ318 718 918แล้วก็763ตามนี้ครับนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย ต่อมาจะเป็นแนวทางของคำชะโนดครับบารมีปู่ศรีสุโธครับ ชุด3ตัวครับมี527 527แต่เล่น2ตัวก็52 57 27ชุด2ตัวครับ93จัดไปครับ คำชะโนด ต่อมาครับซองแดง1เมษายน2565อาจารย์ให้สั่งวิ่ง8ตัวเดียวครับสั่งวิ่ง8ตัวเดียว เลขชุดก็มี865กับ895นะครับ865กับ895 2ตัวก็65 68 95 98ฟันล่างชุดเดียวเลยครับ71แนวทางของซองแดงครับซองแดงงวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่าน งวดใหม่ก็ใบนี้ครับ ต่อมาครับเลขลับเฉพาะวงใน1เมษายนครับ เลขชุด2ตัวบนล่างของอาจารย์ที่ให้มาก็มี48 49 58แล้วก็59ครับ48 49 58 59ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ